แต่อิมเขาคือมีขี้ตาซุมือ แปลกเป็นหยังเขาคือมีขี้ตา
ก็หน้าลมครับลม
บ่
ฝุ่นเขา
เออ สวัสดีครับผมเดี๋ยวนะครับมื้อนี้ก็ แวะเวียนได้มา ถ่ายทำอีกแล้วนะครับบ่ได้หายไปไหนนะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ควานอิมเรา พามาเบิ่งสวนแป้งผักนะครับ พอดีมีพ่อแม่พี่น้อง FC ใจดีซอยสนับสนุน ค่าแป้งผัก หรือว่าอาหารเลี้ยงช้างนะครับ พอดีเขา เหมาไปแล้วแป้งหนึงเหลืออีกแป้งหนึงนะครับเดี๋ยวเป็นเงินกี่บาทเดี๋ยวต้องรอถามควานอิมเบิ่งนะครับแต่ผมก็สืบถามเข้าๆมาแล้วนะครับนี่อยู่ด้านหลังนะครับนี่แป้ง หญ้านะครับนี่ ครับ เอาไว้เลี้ยงพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องพาควานอิมเรามาจ่ายค่าอาหารเลี้ยงช้างเนาะ
ครับ
เอาให้ควานอิมเราเอ้ย
เอาคุณแม่เอา ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่จีรวรรณพันผ้าที่มีเมตตาสงสารพระไอชีดอคำแสนเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับอันนี้เป็นแป้งที่ไหนเราตาอิม
สิ่งทุกอย่างครับ แปลงที่สองครับ
แป้งที่สองเนาะ
ครับผม
แป้งที่สามกำลังขึ้น
อ๋อ อ๋อ ไอแป้งนี้เราขายให้กี่บาทครับ
3,500ครับ
3,500
ครับ
อ๋อ
ได้มัดจำไปแล้ว500ครับ
อ๋อมัดจำ500
ครับผม
แป้งแรกเด้
แปลงแรกพูดอยู่คุณครับ
3,000
3,000ครับ
อ๋อ3,000เป็น6,500
ครับผม
อ๋อโอเค
สองแปลง
สองแป้งกะเนื้อที่กะประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ครับ
สองงานเลย
สองงานอ๋อ
แม่นตึบเลยครับ
นะครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณหลายๆเนาะควานอิม
ครับผม
เอาซื้อหยังควานอิมบอกไหม
ก็ขอขอบคุณคุณแม่จีรวรรณพันผ้าหลายๆนะครับเนาะที่มีเมตตาสงสารพายสีดอคำแสนครับต้องขอขอบคุณหลายๆคุณแม่ครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยครับขอให้เงินทองไหลมา เทมาด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับนี่ก็ถือว่า หลายเติบนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับผมมองนะต้องขอขอบคุณไอ้นั่นแหละครับขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ซอย พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับยิ่งช่วงนี้กำลังตกมันด้วยนะครับ แถมเข้าหน้าร้อนอีกต่างหากเนาะพ่อนิม
ครับ
หญ้านี่ก็เริ่มหาลำบากกันแล้ว
ครับหาลำบากเมื่อเช้าก็ พาเพิ่นไปหาเบิ่งแปลงคุณนะครับเพิ่นยากเพิ่นก็เลยว่าคอนนี้ว่าเห็นแปลงอีกแปลงนึงอยู่เพิ่นว่า
โอ้ ต้องมัดจำมันยังถึงสิได้ซุมื้อนะครับ
ครับมัดจำไว้ก่อนครับ อันนี้ก็มัดจำขนาดนี้แหละครับนี่ก็สูงแล้วครับ
แม่นอยู่ แล้วก็
<laughs> ต้องใส่เวลาดนอยู่ครับ
สองแป้งเมื่อกี้เราก็บอกว่า
คุณแม่เพิ่นก็ให้เงินมาดนแหละครับ แต่กำลังกดออกมาว่าไว้ให้งานสูงๆก่อนจังน้อยคอยจ่ายเพิ่นว่าก็บ่รีบร้อนเนาะได้มัดจำไว้แล้ว
อ๋อ แม่นครับ แม่น ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องพามาเยี่ยมรับชมอาหารของพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับ
คำแสน
ไอ้แป้งนั่นหมดยังแป้งแรก
ยังเลยครับตัดเกือบ
บ่
ได้ไปครึ่งแล้วครับ
อ๋อได้เครื่องนึง
ครับ
ตัวนี้ก็รองรับแป้งที่สอง
ครับบ่ทันได้ตัดตัวนี้
อ๋อโอเค
กำลังมามอบให้เพิ่นครับ
นะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับปวดหัวที่นั่น คือมีขีดตา
มีอ้อยเด้
คือมีขีดตาครับตัวนี้
ถ้าฮะ มันมีขี้ ยังว่ายังเดี๋ยวนี้มันมีขี้ตาตั้งแต่ไปทงมานี่
เออเมื่อคือมีขีดตานะครับ เมื่อกี้ก็ปวดหัวเอาไอ้บักนัด ฟาดหัวตัวเองนะครับ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ นิสัยดีๆนะครับ
มันอยู่แต่มองเก่าๆเนาะ
แม่นครับ
ถ้ามันมีอ้อยมาให้มันกินยำจังสี่นะมันออกดีเด้
แม่นแล้ว
ดีแล้วมันบ่มีอ้อย
ตอนตกมันเท่าแรกควานอิ่มบ่ค่อยได้ให้อ้อยนะผมว่า
บ่
เออนั่นแหละ
ได้ซื้ออ้อย
บ่ให้อ้อยเขาอ่ะ
มันต้องให้ อ้อย
แม่นอยู่ผมสังเกตตั้งแต่ตกมัน
กับรถไถแหละให้มันขับนะ
ครับสังเกตตั้งแต่ตกมันที่แรกแล้วควานอิ่มผมมองเบิ่งบ่มีอ้อยนะ
อืม ก็ลูกชายนั้นเอาอ้อยมาจอดรถนึงรถนึงที่นึงเลยรถไถนะ
เออ
เอาไว้โยนให้มัน
แม่นครับครับออก
เวลานั้นก็ให้อ้อยระยะนึงเขาก็สิเศร้าเศร้ามือ
อืม
เพราะว่ามันขับอันนี้ออก โอ้ยนุ่นนุ่นมาแล้วนุ่นนุ่นนุ่น
นี่ครับ
เนี่ยครับพาเขามาเยี่ยมมาเยียน พ่อใหญ่สีดอคำแสน ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับตกมัน แต่ไม่รู้ว่าจะ ใส่เวลานานขนาดไหนนะครับต้องรอรับชมกันไปเรื่อยๆแต่เอ็มเขาคือมีขี้ตาเสมอ แปลกเป็นหยังเขาคือมีขี้ตา
ก็หน้าอารมณ์ครับลม
บ่
ฝุ่นเขา
เออ มีขี้ตานะครับ
ถ้ามีอายุแล้วมันเป็นจังซี่
บ่ สองข้างเลยนะครับ
ถ้ามีแต่ก่อนมันมียาอยู่
ถ้ารอเบิ่งกันว่าจะใส่เวลานานขนาดใดอีกนี่
เฮ็ดได้บ่บุนี่ ครับมันตกข้างครับตกข้างหมดก่อน
แม่นครับ นี่เขาเอิ้นว่าก๊อกสองนะครับ
สองตกข้างครับหมดก่อนบ่
บ่ได้มีอ้อยได้เนาะ
น่าหลายตัวเกิน
ถ้าเอาอ้อยมาให้กินดูๆมันครับออก
ต้องรอรับชมกันเรื่อยๆนะครับว่าพ่อใหญ่จะเป็นยังไงนิสัยจะดีเหมือนแต่ก่อนไหม
ไปบูน้ำอุจจาพัน
โอ้ย ว่าเจ้า
นี่แหละครับมื้อนี้ก็
เพื่อที่เบิ่งเสร็จ
เนิ่นนาน
ตาเบิ่งเป็น
ก็พามารับชม แต่ตรงหามน่ะก็ย่อยตอกๆอยู่นะครับนะ อาจจะมองบ่เห็นนะครับแต่ผมเนี่ยมองเห็นเพราะว่าผมอยู่ใกล้เพราะว่าเขามาตรงนี้นี่แสง อยากสิมืดหน่อยนึงนะครับเพราะว่าอยู่ใต้โรงเรือนนะครับ
อ้าว เอาละ
อิ่มเราเสร็จไอ้กีตาร์ให้นะครับ
เอา เออบ่โดนเฮา ลงแล้ว
บ่อยากให้เซ็ตให้
เอา เอา เอา
ตกมันนะครับต้องระมัดระวังตัวเองด้วย
เช็ดตาสีตาเพิ่น เช็ดตาแล้วเฮาแน่
ช่วงใดเขาไหลแห้งว่านิ่ม
โอ้ไหลกลางคืนครับคำไหลแห้ง
บ่ แต่ตอนนี้ก็ย่อยตลอดด้วยเนาะนะ
ครับย่อยแต่ว่าเขาได้จับได้อยู่ครับเนาะเขาก็นิสัยดีอยู่
แม่นครับ
นิสัยดีเติบอยู่
นิสัยดี
เช็ดตาเช็ดยังได้บางเชือกเช็ดบ่ได้เลยครับ
นิสัยดีเหมือนแต่ก่อน
เช็ดกีตาเพิ่นเรื่อยอยู่เช็ดล่างตาเพิ่น เฮ็ดงานมาแล้วไปตัดหญ้า
อ๋อ ทุกมื้อไอ้สร้างตรงงานก็ยังอยู่หม่องเดิมบ่ครับ
ครับอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ นะครับ
มาบ้านก็ไปเอาบังนัดกับเขาก็ได้มา40ต้น
อ๋อ
ปรากฏว่าหาย
อีกแล้ว
เอากลับมาปุ๊บกลับไปหายหมด
ประจำนะครับ
โอ้ ประจำเลย
จำเลยแล้วเฮา
จักเป็นอย่างผมก็รู้สึกว่าบางนัดก็กลับสงสัยกลับพัทยา <laughs> สงสัยมีขาเลย เบิดบ่ฮู้ความเว้าเลย
มันต้องมี
ได้ของ
ผมก็
อันนี้มาแทนของ
บอกบ่ได้ดอกคนเฮามัน
สามสาวได้ของสามสาวดาวสิ่งมา
ต้องอยู่ที่
แทนว่า
ใจนะครับ คือเขาแจกให้แล้วคือแจกนะครับ บ่แม่นสิไปหาเอาของคนนั้นคนนี้เนาะ
ครับ
น่าเกลียดนะครับ
แบ่งกันเรียบร้อยแล้วครับ33ของ
เว้าตามซื่อ
ปั ก ธงชาติไว้พอ เอามาให้คำแสน
ต่อไปต้องติดกล้องวงจรปิดซะแล้วตาอิม
โอ้ยกลับไปบ่ได้กินเลยนะ
ให้เป็นจังซั่นน่ะ
ได้มาเอาของสามสาวดาวสิ่งมา
อ๋อ
ได้มา40ต้นของ10โล
อ๋อ
ได้ครบ6โลว่าไป เอากับ สามสาวดาวสิ่งมา
หญ้าตัวนี้ก็ตัดหมดแล้ว
เมื่อละครับยังก็ได้ติดได้รางวัลมาก็ได้โต
เดี๋ยวรอให้
ปลาเขาไปแล้วครับ
นี่นะครับ รอให้ปรุงนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการตัดเรียบร้อย
เราทั้งสี่ก็ได้หดน้ำคืนเขียวแล้ว เกิดที่ได้แล้วนะ ต่อปลาเขาดิ ได้เงินมาจากวังทะลุแล้วครับซื้อเทื่อละน้อยละน้อยละน้อย
แม่นเด้อ
ได้อ้อมละได้ครึ่งนึงแล้วครับเลยอีกครึ่งนึง
พอได้ ก็พอได้เนาะ
ก็เลยตกงานซ้ำ
ต
<laughs> ก็ได้งานเลยได้งานเฮ็ดแล้วตอนนี้บ่มีงานกำลังไปหางานเฮ็ด
กงานพ่อใหญ่ตอนนี้พ่อใหญ่ตกงานอีกแล้ว
ตกงานอีกแล้ว
<laughs> นะครับเพราะว่าเห็นไปวังทะลุนั่นก็พอได้ มาจับจ่ายในครอบครัวนะครับมาซื้ออาหารไว้ให้เขา
ปลาหลายอยู่
นะครับ แต่
กะละมังได้ยังหลายอยู่อย่างอยู่ครับ
เนาะก็ดี
หาได้
แต่ตอนนี้นี่ดี
มันมีรายได้นะ
<laughs> ธรรมดาตกมันเนาะบางสุดวิสัยเนาะ หามบ่ได้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันรอบนี้ว่าเขาจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ
เอา
จะกี่เดือน วันนี้คิดว่ากี่เดือนนี่
ว่าคิดว่า ปกติเขาอยู่3 เดือนเนาะ
อ๋อซ้ำตกไม้เลยบัดตานี่
ทำเริ่มใหม่แหละครับ
อ๋อ เอาอีก
ก็สิ3 เดือนครึ่ง
เอาอีกละพ่อใหญ่
3 เดือนครึ่งปกติเขา
3 เดือนนะครับต้องรอเบิ่งผมก็ว่า ประมาณนั้นน่ะ2-3 เดือนนะ งานนี้ต้องเอาให้ชัวร์นะ <laughs> งานนี้ต้องชัวร์แล้วนะ
ก็ต้องก็คิดว่าทางไหน
<laughs> หามีกอกสามแล้วนะบ่เอานะ
ก็บ่กล้าให้อดให้อยากเนาะครับเนาะมัน
แม่นอยู่ฮะ
โอ้ยก็อดน้ำอดยาเลยก็มันก็บ่ตกแล้วครับ
ผมว่าเขาไปเจออ้อยนะผมว่านะ
อ้อยแล้ว ทองคูณก็ยังย่อย
ย่อยแล้วตอนนี้
ก็นิสัยดีคือกันครับทองคูณ
ย่อยคือกันบ่
ย่อยครับตกคือคุณนะครับแต่ว่านิสัยดีครับ
อยู่บ้าน อืม
บ่โดดใส่บ่หยัง กลางคืนก็บ่โดดบ่หยังคือกันจังซี่นะครับ
อืม
บางเชือกเข้าบ่ได้เลยครับนี่ ย่อยจังซี่นี่เข้าบ่ได้เลย
บ่ว่า แต่บางเชือกหรอกเห็นทุกเชือกอะ
เห็นเกือบทุกเชือกเลยบ่มีที่ได้ว่าสิข้ามเขาได้ครับ
ครับ
บางเชือกก็3 มื้อ 3 คืนก็มี
โอ้ ลมแห้ง นิสัยดีเลยครับตกมันยืนใช่ พา นี่แหละครับพามาเยี่ยมมารับชม มาอัปเดตข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้นะครับ ว่าพ่อใหญ่ซีดอเขา อาการเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ บางคน ไม่ใช่บางเทื่อถ้าเป็น บางเชือกก็สิเป็น 2-3 มื้อก็หายนะครับแต่ เบิ่งจากลักษณะแล้วน่าจะนานนะครับ สำหรับไอ้พ่อใหญ่สีดอคำแสนนี่ ต้องรอรับชมกันไปเรื่อยๆ
ในบ้านนั่งบ่
นะครับ
จ้อยจ้อยบ่
พออยู่แต่ว่ามันก็ย่อย มันลงให้อยู่ แต่ว่ามันย่อย
มันสังเกตมีทนายมันก็ยังออกแห้งอยู่ออกเลือดนี่
เกือบเข้าปากกับตัวนั้น
ฮะ
เกือบไหลเข้าปากกับตัวนั้น
เจ็บแขว
อ๋อ
บ่คือทองคูณทองคูณแขวก็ดี
ทองคุณน่ะ
สร้างตัวใดสร้างเฒ่าถ้าว่าแขวดีมันก็กินหญ้าดี
ทองคุณน่ะอายุกี่ปีอ่ะ
โอ้ นี่ก็50กว่าแล้วครับ
อ๋อเป็นน้องตัวนี้ น่าจะเป็นน้องตัวนี้แม่นบ่
ก็ตามหลักเกณฑ์ตามดูตามเบิงช้างเบิงเล็บเบิงผิวหนังแล้วก็เป็นน้องตัวนี้แน่นอน
อ๋อ
ครับแต่ว่าเรื่องพศเรื่องหยังนี่ อาจจะก่อนอาจจะใส่ผิดพลาด
อืม
พลาดผิดพลาด
คนรู้เดิม
ตั้งแต่คลอดมาปุ๊บลืมตานี่
อืม
มันสิยากอยู่ครับเนาะถ้าคนแต่เก่าก็คือกันครับ
แม่นครับ
ขนาดควานอินมันก็ยังพศยังตกอยู่ พอใส่น้องน้องใส่พอพอไปใส่พี่พี่ไปใส่น้อง
แม่นครับ
มันผิดพลาด ช่วงนั้น
พ่อใหญ่คำแสน
อันนี้มันเสียอยู่หลายก่อนนะ
โอเค นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมรับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับแล้วก็พาไปเบิ่งแปลงผัก ไอ้ที่มีพ่อใหญ่ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนให้ครับพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับอยู่ในระหว่างช่วงตกมันนะครับทำเหมือนกับบ่ตกมันไปเลยผม แต่ก็คือว่านะครับเคยชินนะเพราะว่าพ่อใหญ่สีดอเขานิสัยดีเหลือเกินนะครับ นี่แหละครับมื้อนี้พามาเยี่ยมมาเยียนนะครับต้องขอบคุณหลายๆต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขามาให้กำลังใจนะครับมื้อนี้ก็นี่ละฟันอิ่มเราก็อยู่นี่นะครับตอนนี้เราก็เห็นว่า หางานเฮ็ดอยู่บ่ฟันอิ่ม
หางานเฮ็ดอยู่ครับ
นะครับเพราะว่าสร้างก็ตกมันนะครับควานก็บ่ได้ไปไอ้วังทะลุเหมือนเช่นเคยนะครับเราก็ต้องหา
<laughs> ครับ
งานเสริมว่าง่ายซะ
งานเสริมครับ
นะครับพอได้หาได้10ก็ว่ากันไป นะครับโอเคมื้อนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับค่าอาหารเลี้ยงช้างสำหรับไอ้พ่อใหญ่สีดอคำแสนนะครับมื้อนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสิพาไปทางใดต้องรอรับชมนะครับเอาควันอิมลำลานะครับ
ครับสวัสดีครับคุณแม่จิรวรรณพันผ้าหลายๆเนาะครับเนาะที่มีเมตตาสงสารครอบครัวไพ่ชีดอคำแสนครับ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะครับเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อขอบคุณครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสิพาไปทางไหนต้องรอรับชมนะครับ